ทำยังไงเวลาเลือกคนแล้วจะไม่ให้เลือกคนผิด ในช่วงที่ผ่านมานั้นก็มีคนเข้ามาถามเยอะแยะมากมายและล่าสุดนี้ก็มีเขาเรียกว่าคนรู้จักและกันที่สนิทสนมคนหนึ่งนะฮะแล้วก็มาบอกว่าชีวิตนี้เป็นรุ่นน้องนะฮะ หน้าตาก็ดีชื่อเสียงก็มีเงินทองก็มีนะคะแต่ทำไมไปเลือกใครแล้วเนี่ยนะส่วนมากจะไปเจออะไรที่ตอนหลังนี่มันเป็นเลือกคนผิดตลอดเลยนะฮะถ้าเกิดว่าคุณมีอาการนี้ลองดูห้าข้อนี้นะครับ หนึ่งเลยนะครับคุณต้องเลิกกดดันตัวเองก่อนนะครับไอ้เรื่องที่แบบอุ้ยโสดอยู่อายุเท่านี้ละสามสิบละนะครับหรือสี่สิบละหรืออะไรแบบนี้นะครับต้องมีให้ได้ถ้าไม่มีนี่มันจะตายถ้าคุณไปคิดแบบนี้คุณตั้งธงไว้แล้วว่าอะไรก็เอา นะครับใครลอยเข้ามาก็มันต้องใช่แน่ๆมันต้องใช่แล้วมันเป็นคนที่แบบว่าพระเจ้าส่งมาในตอนอายุสามสิบห้าอย่าไปคิดแบบนั้นนะครับ เวลาหรืออายุไม่สามารถจะมากดดันเราได้และเวลาหรืออายุก็ไม่สามารถจะช่วยให้เราไปเลือกคนถูกได้ด้วยฉันอายุสามสิบห้าแล้วฉันต้องเลือกถูกแน่เลยไม่เกี่ยวใช้ชีวิตตามแบบของคุณก่อนนะครับแล้วอะไรที่คิดว่า มันพอจะเข้ากับคุณได้นะครับก็เอาเข้ามาศึกษานะครับอย่าไปคือไปตั้งความหวังกันที่ไปคบใครแล้วตั้งความหวังว่าคนนี้ต้องใช่ต้องใช่ต้องใช่คนนี้ก็ต้องเป็นสามีที่ดีคนนี้วาดฝันไว้เนี่ยจะเป็นข้อแรกที่ทำให้คุณเลือกคนผิดและข้อที่สองต้องมองให้เห็นค่าของตัวเองก่อนค่าของตัวเองคืออะไรนะครับลองกลับมามองนะครับถ้าคุณทำอาชีพสุจริตนะครับคุณไม่ได้ไปเดือดร้อนเงินทองใครนะคุณไม่ได้ไปโกงเงินใครนะฮะแล้วคุณก็มีชีวิตที่มันมีในตามรูปแบบของคุณคุณโอเคแล้วฉันเป็นพยาบาลนะฉันเป็นอยู่เอเจนซี่นะฉันอายุเท่านี้หน้าตาโอเคนะฉันต้องหาคนที่ ตั้งสเปคไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ แล้วถ้าเกิดว่านิสัยไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องมาย่ำแล้วก็ทนอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าอย่างแรกคุณต้องเขาเรียก know your worth นะในตำราเขาเขียนไว้ว่ามันต้องรู้สึกว่าตัวเองฉันมีค่าก่อน ไม่ใช่แบบว่าโอ้ มีความรักแต่ละทีแล้ว ขาดเขาไม่ได้อันนี้คุณนี่จบละคุณไม่รู้ค่าของตัวเองนะครับไปฝึกตรงนี้ก่อนให้เห็นก่อนแต่ไม่ใช่ถึงขนาดเป็นหลงตัวเองว่าแบบฉันดีที่สุดในโลกอันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ know your worth นะฮะอันนั้นเป็นเรื่องเขาเรียกว่าหลงตัวเองเฉยๆข้อที่สามครับเขาบอก study your childhood ลองมองตัวเองกลับไปนิดหนึ่งว่าตอนเด็กเราเนี่ยนะฮะเราเป็นคนอย่างไรนะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่อาจมาจากครอบครัวที่เรียกว่า ไม่ได้อบอุ่นนักหรือถูกพี่แกล้งถูกรังแกถูกอะไรเราก็จะมีแนวโน้มเขาเรียก attachment style นะครับ attachment style ลองหาดูได้ลองใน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  club gig นะครับ มันก็จะมีอยู่สามอย่างคือ secure นะครับคือมั่นคง anxious คือแบบว่าเครียดต้องแบบมีแล้วต้องตามเขา ถ้าพูดง่ายๆ avoidance คือมีแล้วต้องแบบว่าไม่อยากไปอยู่ใกล้มากนักอะไรแบบนี้นะครับตรงนี้จะช่วยคุณได้มากนะนะฮะถ้าเกิดว่าคุณดูตัวเองในตอนเด็กแล้วคุณคิดว่าเรามีแนวโน้มที่จะเป็นเอาเป็นลักษณะขอใช้คำง่ายๆว่าถ้ามีความรักแล้วต้องพึ่งพาความรักแล้วกันอันนี้เป็นนิสัยที่เราต้องแก้ นะก่อนจะไม่มีความรักไม่งั้นเราจะพลาดอีกแล้วพลาดซ้ำพลาดซากขึ้นมาทันทีเลยนะครับเพราะมีความรักเราจะเอาตัวเองไปแขวนไว้กับเขานะครับคนก็ถามเอ๊ะเราจะแก้ได้ยังไงเอาทักมาที่ clubgig แล้วกันคอร์ส New You ช่วยได้นะครับอันนี้ New You ช่วยได้หรือของอาจารย์หมอดรแพนรีไวก็ช่วยได้นะครับอันนี้ทักมาที่ clubgig เป็นทิปแถมไว้ข้อที่สี่อย่าไปคิดเปลี่ยนคนนะครับในนี้เขาบอกว่า let go of the desire to change people ทำไมเขาไม่เป็นอย่างนั้นทำไมเขาไม่เป็นอย่างนี้ทำไมเขาไม่อย่างนั้นทำไมเขาอย่างนี้ถ้าคุณมีคำถามขึ้นมาว่าทำไมเขาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้เรียงมาเป็นตับนั่นแสดงว่าคนนั้นไม่ใช่ นะฮะ แต่ต้องกลับมาดูตัวเองด้วยนะนะครับว่าคุณต้องการอะไรที่มันเวอร์เกินเหตุของโลกมนุษย์ใบนี้หรือเปล่าบางคนบอกต้องบอกรักทุกวันบอกคิดถึงทุกวันตลอดกาลอะไรแบบนี้มันก็เพ้อเจ้อเกินไปนะครับแต่อย่าไปคิดเปลี่ยนคนนะครับคุณต้องมี boundary ของตัวเองเพื่อดูว่า สเปคแฟนในฝันของคุณเป็นยังไงคุณหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วถ้าเกิดเขาทำไม่ได้ตกไปกี่ข้อคุณลองดูนะครับแล้วดูว่าไอ้นี่มันเป็นสาระสำคัญของชีวิตไหมถ้ามันสาระสำคัญแสดงว่าก็นักเรียนสอบไม่ผ่านนักเรียนสอบไม่ผ่านก็ไม่จำเป็นต้องไป ย่ำแล้วก็พยายามจะทำให้เขาสอบให้ได้นะครับตกก็คือตกนะครับสอบตกหาคนใหม่อย่าดื้ออย่าย่ำอยู่กับที่อย่าพยายามไปเปลี่ยนเขานะบางทีเขาเจ้าชู้เขาไถเงินไถทองอะไรแบบนี้จะเปลี่ยนเขาให้ได้ไม่มีประโยชน์เลยไม่ผิดที่ตัวเองเดินไปเจอของไม่ดีแต่ผิดที่เจอรู้แล้วว่าไม่ดีแล้วยังทะลึ่งนั่งอยู่ต่ออันนี้ผิดนะครับ ดังนั้นอย่าไปทำอะไรที่มันผิดแบบนี้นะฮะและข้อสุดท้ายข้อที่ห้าที่คุณต้องดูคือ อี คิว Emotional Quotient หรือว่าความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของเขา ส่วนมากจะทักมาเขาดีอย่างนั้นเขาดีอย่างนี้ไม่เกี่ยว นะครับ เวลาดูคนนะแยกเป็นสองด้านเวลาเขาดีเขาดีแค่ไหนนะครับเวลาเลวมันเลวแค่ไหนนะฮะแล้ว เอาสองวิชานี้มาประกบกันมันไม่มันคนละวิชานะครับวิชาถ้าเขาดีอ่าเขามากอดเขามาหอมเขามาอะไรอย่างนี้แล้วถ้าเขาเลวล่ะเขาเลวขนาดไหนเขาตบเขาตีเขาด่าทอเขาขึ้นพ่อขึ้นแม่เขาอะไรแบบนั้นแบบนี้แล้วลองดูซิว่านะฮะ คนคนนี้มี อี คิว พอที่คุณจะฝากชีวิตไว้ตลอดชีวิตไหมไม่ใช่ไปดูว่าเขาดีแค่ไหนนะครับต้องดูว่าเวลาเขาเลวเนี่ยนะครับนะฮะหรือว่าอารมณ์เขาควบคุมเนี่ยเขากลับมาได้เร็วแค่ไหนเขามีเหตุผลไหมเพราะว่าอะไรคนนี้เราต้องเอาไปเลือกเดินทางเป็นคู่ชีวิตเหมือนกับคุณเลือกคนเข้าป่าหนึ่งคนน่ะนะฮะจะไปเอาพวกที่แบบเออ เขาเรียกว่าพอโกรธทีหายหัวไปเลยไม่ช่วยอะไรเลยด่าทอซ้ำซากอะไรแบบนี้ตายกลางป่าหรือไปติดเกาะคุณก็ตายการที่ติดเกาะ ชีวิตยากกว่านี้เยอะนะ นะฮะชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตนี่ยากกว่าเดินป่าแล้วติดเกาะเยอะนะอย่างนั้นอย่าเลือกคนนะครับที่ควบคุมอารมณ์หรือ อี คิว ต่ำพวกนี้อยู่แล้วชีวิตจะไม่มีความสุขนะครับไม่รู้อะไรถูกอะไรผิดในชีวิตอยู่แล้วเหมือนมีระเบิดเวลาอยู่ข้างตัวอยู่ไม่ได้ ถ้าคุณเอาห้าข้อนี้ไปประกอบชีวิตในการที่จะเลือกคนนะครับแล้วลองไปทำตามดูผมเชื่อว่า คุณอาจจะเดินไปเจอคนที่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกผมบอกเสมอแต่ถ้าไม่ใช่แล้วรู้ตัวว่าไม่ใช่คุณต้องรีบเดินต่อกับชีวิตทันทีแล้วเนี่ยแหละจะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณเจอคนที่ใช่ได้เร็วที่สุดนะครับวันนี้ลองฝากไว้แค่นี้ลองไปทำกันดูครับ